สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ IceStyle Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้กลับมาเปิด box กันอีกแล้วนะฮะ กับ box ใหม่ล่าสุดของโปเกมอนการ์ดนะครับนั่นก็คือ หอกหิมะขาวนะครับผมวู้ฮู้ ก่อนที่ผมจะเปิดนะครับผมจะขอบอกเป้าหมายของผมสักนิดนึงนะครับผม ก็คือเป้าหมายก็คือผมอยากได้ตัวหน้ากล่องนี่นะครับม้าขาว หนึ่งคู่นะครับก็คือ V หนึ่งใบแล้วก็ V Max หนึ่งใบนะครับผมแล้วก็การ์ด item support ต่างๆนะครับผมขออย่างละสองใบ ก็จะ complete สำหรับ สิ่งที่ผมอยากได้นะครับผมในการเปิด box ครั้งนี้โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยว่า มันจะเป็นยังไงสำหรับเป้าหมายของผมนะจะได้ตามที่ผม ต้องการหรือเปล่า โอเคก็เหมือนเดิมครับน่าจะออกประมาณว่า V สอง V B มีทั้งหมดหกใบนะครับ ใน list card ของเขานะครับแล้วก็ V Max มี สามใบ เรามาดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยสำหรับซองแรก ชึบ ชึบ ตัวนี้ใช้ได้นะโปรลูนเดี๋ยวจัด deck ของเขาสักหน่อย ฟึบไม่มีอะไรครับเป็นนี่ครับผมเป็น support ใบใหม่โอเค ก็เหมือนเดิมครับผมจะแยกการ์ดที่ได้ใช้มีโอกาสได้ใช้นะครับแยกไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้อาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้ก็เอาแยกออกไปก่อนนะ ไปต่อกันเลยฮะกับซองที่สอง ชึบ ชึบ ชึบยังไม่มีอะไรครับฟอยล์มาหนึ่งครับนี่ยาดูคิงนะครับผมอันนี้ไม่ได้ใช้ครับถึงจะเป็นฟอยล์ก็เถอะ ไปซองนี้ไม่มีอะไรเลยครับผม ไปต่อกันเลยอย่ารวดเร็ว ตอนนี้ยังไม่มาครับ V V Max ยังไม่มา D D อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาให้ลุ้นก่อนเดี๋ยวทำเขาต้องเอาหลังสุดขึ้นมาก่อนใช่ไหมเพราะว่า ลองหลังสุดจะเป็นการ์ดที่ดีที่สุดของซองใช่ไหมอ่ะเอาออกมาละอันนี้คือหลังสุดจะเป็นการ์ดดีที่สุดของซองละ ชื่อ ฟอยล์ปกติครับโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผม แปลงร่างปั๊บเอาจี้จากหลุมนะครับมาติดโปเกมอนเราหนึ่งตัวนะครับผมถือว่าโอเคนะตัวนี้ ไป ต่อไป ยังไม่มา V V Max ยังไม่มา เหมือนเดิมเอา ตัวหลังสุดขึ้นมาก่อนเพราะว่าตัวรองสุดท้ายคือตัวที่ดีที่สุด นี่นะฮะ ชืด ชืด มายัง ยังไม่มาอ๋อเป็น item ครับ ถุงมือทนไฟ item ใหม่อันนี้ไม่ได้ใช้ครับมันเป็นเฉพาะทางเกินไปมันจะโจมตีไฟแรงขึ้นถ้าโปเกมอนที่ติดการ์ดใบนี้นะ อืม น่าจะไม่ได้ใช้นะ เฮ้ยเหมือนจะมีแวบๆนะ อ่านี่ก็สปเอ่อไอเทมใบใหม่ครับผม โอเค โอวารุน ลาพาร์ อ่ะเก็บไว้ก่อนเอ้ยนี่ก็ได้ใช้มั้ง มาแล้วครับมาแล้วครับ V V V ธาตุอะไร ขอเป็นธาตุน้ำก็จะดีฮะน้ำว่ะ เย้เราได้ V ล่างได้ล่าง V แล้วเป้าหมายของเราขอหนึ่งคู่ได้มาหนึ่งใบแล้วครับผมเยี่ยเยี่ยมไปเลย โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ ใส่ซองนิดนึงนะฮะ ฟับโอเคครับ V ใบแรกครับผมมาแล้ว อ่าต่อไปนะครับใบต่อไปเลยเมื่อกี้ซองเมื่อกี้นี่คือผมใส่ในกองที่ใช้งานหมดเลยนะถือว่า เป็นซองที่ไม่เกลือเลย ใบสุดท้ายมาก่อน support ใบใหม่ครับเอา ฟืด ฟืด มีมายังอ่าไม่ใช่อ่าตัวนี้ก็เหมือนจะได้ใช้เอาไว้สักคู่สองคู่ได้อยู่เพิ่มเลื่อนให้จู่โจมครั้งเดียวนะครับเพียงแค่มีเขาอยู่ในสนาม monster จู่โจมครั้งเดียวก็จะเพิ่มเลื่อน เอช พี ห้าสิบ เมื่อกี้เหมือนจะเป็น วี แม็ก นะฮะเรามาลุ้นว่าตัวไหนเฮ้ยเห็นแวบๆโอเคมาอันนี้ไม่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้มาดูนะครับจะเป็น วี แม็ก แน่ๆอันเนี้ยแน่นอนแต่เรามาดูธาตุกันก่อน ธาตุโอ้รู้เลยครับธาตุไร้สีครับผมเทอร์เนลอส วี แม็ก นะครับผม โอเคใส่ซองให้เหมือนเดิมนะครับ ใส่ซองให้คุณท่าน จะบอกว่าน้องก็ไม่ใช่ว่าหนวดเฟิร์มขนาดนี้ โอเค สองใบละ วี แม็ก หนึ่งนะครับแล้วก็ วี หนึ่ง เอาแยกไว้สักหน่อย โอเคต่อไปซองต่อไปเลยฮะ ใบสุดท้ายเอาขึ้นมาอ่านี่นะครับเปิดเลย ไม่ได้ใช้อันนี้อันนี้เก็บไว้เก็บไว้ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ครับโอเคอาสุนะครับ support ใบใหม่นะครับผม อนาคตได้ใช้แน่นอนนะครับผมเก็บไว้ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดเดียวนิดหน่อยนะครับก็ขออภัยไปในที่นี้ด้วยนะครับ ไปต่อกันเลย โปวลุนโปวลุนเมื่อกี้ เฮ้ยการ์ดใบนี้โคตรดีเลยครับผม มีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้าง โอ พี มากเลยมันทำให้ ability monster ที่มีกฎก็คือพวก วี จี เอ็กซ์ ต่างๆนะครับ คือไม่ความสามารถจะหายไปเลยครอบคลุมกว่าลงปั่นไฟอีกการ์ดนี้ได้ใช้นะครับผมเก็บเลย โปวลูนนะเก็บซะหน่อย โพลีกอนไม่ได้ใช้ มายังฟอยเฉยๆครับผมอืมเอสเบอร์นะครับผมตัวนี้ก็เหมือนจะตีแรงนะครับใน late game นะครับผมเก็บ ต่อไปตอนนี้ V มาหนึ่งแล้วก็ V Max มาหนึ่งนะครับ ตัวนี้ที่จริงก็แรงนะฮะแต่พอดีมันเป็นร่างสองแต่ว่าเราจะเก็บไว้นะฮะ อ่า ต่อไปฮะ อ่า อันนี้เก็บ เป็นร่างแปลงเขา มายังครับ ฟอยเฉยๆครับผม โพลีกอน Z ครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะฮะ มีโพลีกอน Z ที่ดีกว่านี้ อันนี้ไม่ได้ใช้ แยกไป อ่ะ ต่อไป วี Max ยังเหลือสล็อตอีกหนึ่งนะ เราต้องการม้า ม้าขาวมาหาเราที มา มาไหม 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 ยังไม่มา คัมภีร์จู่โจมครั้งเดียวอันใหม่นะครับผม อ่า ไปดูกันว่าความสามารถมันทำอะไรได้นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ แต่ผมจะทิ้ง list การ์ดของชุดนี้ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปคลิกคลิกไปดูได้นะครับว่าแต่ละการ์ดทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็ดีนะครับผม ไว้ก่อกวนได้ อ่า เก็บ ไม่ อันนี้ไม่ได้ใช้ อันนี้ไม่ได้ใช้ เฮ้ย วี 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 เฮ้ย ไร้สีแน่เลยอ่ะ สีขาวจั๊วเลย เห็นแวบๆ นั่นไงล่ะ โอ้โห มาเป็นคู่ อืม พระเจ้า ท่าน ท่านมาเป็นคู่เลยท่าน ครบแล้วเนี่ย เราอยากได้คู่ม้านี้มากกว่านะท่าน ท่านมาทำไมเนี่ย เป็นคู่เนี่ย ขอคู่ม้า ม้าขาวดีกว่า เฮ้ย วีได้สองใบแล้ว แต่ เอส อาร์ ยังไม่ออกมานะฮะ เราขี้เกียจเอาการ์ดหลังมาขึ้นหน้าแล้วอะ เราเปิดไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ โอ้โห เสียงรถวิ่งเป็นไงได้ยินไหมอืม Energy อันใหม่ของจู่โจมครั้งเดียวนะครับ คล้ายๆ Energy สีรุ้งครับ ก็คือจะเป็นธาตุอะไรก็ได้ แต่ว่าติดให้โปเกมอนจู่โจมครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค ไป โอเวอร์ลุน ไป อุ้ย ไม่ได้ลุ้นเลย <laughs> โอเคครับ ได้ V มาอีกตัวนึงแล้วครับ ก็คือกาล่าแกลอบ V นะครับ ตัวนี้ก็เก่งนะ ใช่ มันทำให้ภาคแรกครับ ทำให้โปเกมอนตัวฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัว เอช พี เหลือ หนึ่งร้อย ตัวไหนก็ได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แบบตำแหน่งต่อสู้เท่านั้นนะ แบบตัวไหนก็ได้อะ มันเก่งตรงนี้แหละ V มาสามใบแล้ว สองที่สิบห้านะครับ ของแถวแรก วี Max มาขาว มาขาวเถอะ ไป ไป เก็บ อะไรเนี่ย ถุงมือทำลาย โจมตีธาตุเหล็กแรงขึ้น ไม่เอา อันนี้เก็บ เก็บ โอเค ก็สิบห้าซองแรกนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ถือว่ายังพอลุ้นได้อยู่ เพราะว่า V V ยังไม่ครบสล็อตนะครับ แล้วก็ V Max ออกมาไปเดียว ยังลุ้นม้าขาว V Max ได้อยู่ โอเค ไปต่ออีก สิบห้าซองสุดท้ายเลยนะฮะ ว่ามันเขาจะมาไหมเนี่ย อ่า ม้าขาว วี Max ขอเถอะ แต่ เอส อาร์ ก็ยังไม่มานะ เฮ้ย ยังมีอะไรให้ลุ้นเยอะแยะ มาดูกัน ไป ไป ปึ๊บ อ่า ยังไม่มา อื้อหือ เกลือ โอ้โห ตรงนี้เกลือไม่ได้ใช้งานหมดเลย <laughs> ไปต่อกัน ลบความเกลือ เมื่อกี้ออกไป นี่เอา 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 มาแล้ว ต้องไป เฮ้ย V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  Max นี่หว่า บ้า <laughs> เย้ ดีใจที่สุด ในที่สุด นึกว่าจะไม่มาซะแล้วน้อง ว้าว ม้าขาว V Max นะครับ มาเป็นคู่ เยี่ยมไปเลย เป้าหมายเราบรรลุไปครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เอ้ย ก็เป้าหมายเราก็เสร็จแล้วนี่นะ เพราะผมต้องการม้าขาวหนึ่งคู่ แล้วก็พวก item support อย่างละสองใบ แต่ว่าผมยังไม่ได้นับไงว่ามันมีกี่ใบไปแล้ว โอเค ไปต่อกันก่อนฮะ เอส อาร์ ยังไม่ออกครับ ยังลุ้นได้อยู่ ใบนี้ไม่มีอะไรครับ เก็บ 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 ยัง ยัง ตอนนี้เราจะลุ้นอะไรอีกเนี่ย คงจะลุ้น เอส อาร์ แล้วมั้ง ว่ามันจะเป็นอะไร เพราะว่ายังไม่ออกนี่นะ ฟึบ ฟึบ ใบนี้ ใบนี้ อุ๊ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรเหรอ มันน่าจะเป็น เอส อาร์ แล้วแหละ Support Trainer เอส อาร์ พัง โอ้โห ลุง ลุงมาเชียว โอเค นี่คือ เอส อาร์ ของเรานะครับผม เรียกว่าเกลือไหม ก็เกลือนะ โถ่ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่คือตั้งแต่เปิด box นั้นนะ ตั้งแต่เปิด box มาเนี่ยผมเพิ่งได้ลุงใบแรกก็คือลุงนี่แหละ <laughs> ไม่เคยเปิดได้ลุงเลยนะ ได้ลุงก็คือใบนี้ไปเลย โถลุง เอาแบบไม่ลุงน่าจะหล่อเท่มากกว่านะ ไป เอส อาร์ ไปแล้ว ตอนนี้เราจะลุ้นอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรลุ้นแล้วมั้งเนี่ย ไปต่อกันครับ อีกไปที่สองนี้เลย ตอนนี้ V มันยังเหลืออีกอีกกี่ใบอะตอนนี้ออกมาสามอะมันจะมีห้าใบไหม หรือสี่ใบ จำไม่ได้ เรามาดูกันว่ามันจะได้อีกกี่ใบ ไม่มาวะ ยังไม่มาวะ เฮ้ย ได้มาอีกหนึ่งใบแล้ว ได้สองใบแล้ว ตอนนี้เมลอนเนี่ย ยังไม่เจอเลยนะ ยังไม่เจอเมลอนเลยนะ เฮ้ย เหมือนจะเห็น V มานะครับ ในตอนนี้ไปดูกันว่าเป็นตัวอะไร ตัวนี้แหละ ธาตุ ธาตุ มืด โอเค ตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้ใช้งานนะครับ แต่ว่าจะใช้ จะใช้แค่ใบเดียว แต่ว่าเราก็ได้มาแล้วก็โอเคอยู่ ได้น้องมาแล้ว เฮ้ย แต่เรายังไม่เห็นเมลอนเลยนะ เดี๋ยว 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 เราต้องการจองสองใบนะนาย สองใบอะ สองใบ เรายังไม่เห็นเมลอนสักใบเลยนะ มันอยู่ใน box นี้ใช่ไหม อยู่ดิ นี่ box ม้าขาวก็ต้องมีเมลอนด้วยดิ เฮ้ย เมลอน ตอนนี้ลุ้นเมลอนละ จะมาไหมเนี่ย เฮ้ย สุนะมาอีกแล้ว แต่เมลอนชะล่า <laughs> เฮ้ย เหลือแค่ไม่กี่ซองเองอ่ะ ห้าหกซองเอง ไม่บอกนะเมลอน จะมีแค่ใบเดียวน่ะ ไม่ได้เด้อ ขอสองใบ เปิดไป เปิดไป เฮ้ย ไม่มีจริงๆอ่ะ เฮ้ย ไม่มีไหมเหรอ ถ้าห้าซองหกซองเนี้ย เป็นเมลอนอยู่ในเนี้ยสองใบเลยเนี่ยก็โอ้โห ลุ้น ลุ้นเหนื่อยเลยนะ เมลอนยังไม่ออกมาสักใบเลย ใช่ไหม นี่ไงใบแรก พูดถึงก็มาเลยเจ๊ โอเค ยังมีลุ้นอีกห้าซองขอเมลอนอีกใบหนึ่งนะ mission จะได้ complete ยังไงล่ะ อุ๊ย อันนี้มาบ่อยจังโปรวารุนธาตุไฟ เจอไนท์ตัวนี้ก็ดีนะครับ แต่เล่นยากตรงที่เป็นร่างสองเนี่ย ความสามารถอะไรไปดูเองครับ ใน list card ครับ เหมือนเดิม ปึ๊บ เมลอน วีหมดแล้วมั้ง มีมีสี่ใบแล้วเนี่ย เมลอน มาเร็วๆ อีกสามซอง ตอนนี้ผมลุ้นเมลอนอีกใบหนึ่งเนี่ย ได้มาแค่ใบเดียวเองมั้งเนี่ย ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ใช่ มีเมลอนแค่ใบเดียว เพราะฉะนั้นผมขออีกสามซองสุดท้าย ขอเมลอนสักอีกใบหนึ่งนะ มาเถอะ เจ๊ เจ๊เอามาให้ผม เจ๊ เออ สุดยอด <laughs> เมลอนได้สองใบแล้ว ต่อไปขอทางหิมะอีกใบหนึ่งใช่ไหม ตอนนี้มาแค่ใบเดียวใช่ไหมทางหิมะ ไป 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 อืม พูดถึงก็มาครบแล้วเนี่ย เอาจริงๆ ตอนนี้ mission ผม complete แล้วนะ คือ item support อย่างละสองใบ แล้วก็ม้าน้ำแข็งม้าขาวเนี่ยแหละ คู่หนึ่ง ตอนนี้ค่อนข้าง complete แล้วนะ เป้าหมายของผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง เปิดไป เปิดไป ไม่มีอะไรให้รู้แล้วมั้ง โอเค ไม่มีละ V ก็เป็นสี่ใบเหรอ โอเคครับผม ก็หมดแล้วนะครับ ผมเปิดไปทั้งหมด สามสิบ ซองแล้วนะครับผม อันนี้คือกองที่ใช้แล้วก็ไม่ได้ใช้นะฮะ ก็จะมีตามนี้นะครับผม V นะครับ ก็จะมี เทอร์เนลอส V นะฮะ แล้วก็บัตเด็ก ร่างขี่ม้าขาว V นะฮะ แล้วก็กาลากาลอบ V แล้วก็เอพันดัส V นะฮะ แล้วก็ V Max สองใบก็คือ บัตเด็กร่างขี่ม้าขาว V Max นะฮะ แล้วก็เนเทอร์ลอส V Max นะฮะ แล้วก็ เอส อาร์ เป็น พีโอนี่แบบลุงด้วยนะ อยากได้แบบเป็นสีธรรมชาติมากกว่า ลุงไม่ค่อยชอบอ่ะ แต่ก็ เอส อาร์ ผมเป็นใบนี้นะครับผม โอเคฮะ ก็ผลงานของผมก็ประมาณนี้นะครับผมไม่รู้เกลือไม่เกลือสำหรับผมมันแต่สำหรับผมมันค่อนข้าง complete แล้วเพราะผมเป้าหมายผมก็แค่อันนี้ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็จบแล้วครับกับการเปิด box หอกหิมะขาวนะครับผม เดี๋ยว ไป ดู box ต่อไปเลย box คู่เขาก็คือทูตทมิฬนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปบ๊ายบาย